Learning through 5F activities. One healthy Thai food. 2. Fashion design is painted clothes bag. 3. Excited by Thai movies. 4. Joy in continuing the Songkran Festival by the Bay Water.
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสีครานครึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันละพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนครื้นเครงคราน
ดอกเอ๋ยมะเขือแม้ตัวเหนือมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับ
Continue the Asian culture using the martial art of Muay Thai. มาร่วมสนุกกับพวกเราแบบนี้ ในกิจกรรมซัมเมอร์ แล้วเจอกันซัมเมอร์2นะครับ